ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเสง พระ ลงมาฉันวันนี้ สี่สิบเอ็ด รูปงดฉันสิบ โรงทาน ที่จะมาร่วมงานกฐินในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ตุลา หกแปด งานกฐินนะลูกหลาน มีทั้งหมดมีอยู่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบโรงทานวันนี้นะ ที่พระท่านที่เขียน ให้หลวงพ่ออ่าน ผู้แสดงความจำนงมาหนึ่งร้อยสามสิบโรงทาน แล้วก็ออกออกพรรษาวันที่เจ็ดนะลูกหลาน วันที่เจ็ดตุลาออกพรรษา แล้วก็วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะได้ลงกรุงเทพนะลูกหลานนะ ไปขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นประมาณสักตอนบ่าย ตอนบ่ายโมงของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหก แล้วก็ไปพักที่สวนแสงธรรม ยี่สิบเจ็ดวันเสาร์ บิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม แล้วก็ตอนเย็นของวันที่ยี่สิบหก จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ เพราะว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีประจำเดือนของสวนแสงธรรม หลวงพ่อก็คงจะได้อยู่ เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็พาศรัทธาญาติโยมเจริญไหว้พระสวดมนต์ เย็นวันเสาร์ ที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเช้า บิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรมคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน มาทำบุญแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคี อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยา แล้วก็ตอนเย็นหลวงพ่อคงจะไปวัดอโศการาม ไปงาน ที่มนทางวัดอโศการามที่มนหลวงพ่อคงจะได้ไปแสดงธรรมนะ ที่วัดอโศการามขอเชิญลูกหลานทางอโศการามก็ ที่ได้ยินทางนู้นก็ <laughs> ที่อยู่ใกล้ก็ ไปพบกันกับหลวงพ่อนานๆหลวงพ่อจะได้ไปพบไปเจอกันกับลูกหลาน ที่วัดอโศการาม แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าก็บิณฑบาตชั้นเช้าที่ สวนเชียงธรรมดังวันที่นั่นแหละจากนั้นก็ตอนเย็นก็คงจะเข้าไปพัก ไปนอนโรงพยาบาลศิริราชตามหมอตามหมอนัด นัดสามเดือนนัดครั้งหนึ่ง แล้วก็วันที่ ตอนเช้าก็คงบิณฑบาตคงจะฉันเช้าที่ ที่วันที่สามสิบนะลูกหลาน ที่โรงพยาบาล ถ้าไม่มีอะไรก็ตอนบ่ายๆตามปกติประมาณสักบ่ายสามสี่โมงออกจากโรงพยาบาล ถ้าไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีถ้ามันมีอะไรหมอก็คงจะตรวจให้อาจารย์หมอคงจะตรวจให้ถี่ถ้วนขึ้น จากนั้นก็หลวงพ่อก็จะออกมาก็มาพักที่สวนเสียงธรรม แล้วก็วันที่หนึ่งบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนเสียงธรรมแล้วก็กลับวัดนะลูกหลานนะ อันนี้ก็ พูดเรื่องศาสนกิจให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง แล้วก็มาเตรียมตัวออกพรรษาแล้วแต่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดตุลา ออกพรรษาแล้วก็พาลูกหลานที่อยู่ทางวัดก็ ให้ช่วยๆกันดูนะ งานก็คงจะ มาลุมมาตุ้มพอสมควรพวกที่ ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งถ้ามันแดดก็คงจะได้ช่วยกัน ซัก ที่นอนหมอนมุ้ง เพื่อความสะอาด จากนั้นก็ดูตรงไหนที่กุฏิหลังไหน ช่วยๆกันดูทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู หลังคงหลังคามีต้นไม้เฟื่อยไหมเอาออก มีแมลง มีมดมีอะไรไหมก็ช่วยกันดูฮะ ทางกุฏิทางนั้นนะทางกุฏิเกียงไกรทั้งที่บ้านรับแขกคู่คนให้ช่วยๆกันดูนะพระลูกพระหลานนะ อันนี้หลวงพ่อก็มอบให้กับ ลูกหลานนะช่วยๆกันดูคนละไม้คนละมือ ผู้ที่จะไปทำงานทั้งนอกไปดูกัน ดูที่ดูในวัดก็ดูกันแบ่ง แบ่งกันแบ่งงานกันประชุมหารือกัน มันเป็นช่วงงานนะลูกหลานนะแต่หลวงพ่อกันในภาระหลวงพ่อก็อย่างที่ลูกหลานได้เห็นนั่นนะ แต่ถ้ายังไงวันที่ สิบสองวันที่สิบเอ็ด วันที่เสาร์ที่สิบเอ็ด คงจะเจริญพระพุทธมนต์ที่ศาลาหลังนี้นะ วันที่สิบสองทอดกฐินสามัคคีที่ศาลาหลังนี้อีกตอน สาย แล้วก็วันที่สิบสาม จะมีการประชุมหารือกันเพราะว่า คณะกรรมการที่มาร่วมงานกฐินก็อยากจะ มาร่วมงานกฐินด้วยเมื่องานกฐินเสร็จเรียบร้อยก็ประชุมต่อ เพื่อจ่ายงวดงาน เดือนตุลา วันที่สิบสามตุลา สิบสามตุลาเป็น จ่ายงวดงานที่สิบแปดนะ ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบสามงวดนี่เป็นงวดที่สิบแปดนะลูกหลานนะ นี่แหละอันนี้ก็คืองานพิพิธภัณฑ์ของพวกเรามันโยงไปโยงมา หลวงพ่อบางทีหลวงพ่อก็พูดหลงหลงลืมลืมเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ก็อยากจะชี้แจงให้ลูกหลานได้ทราบเพราะว่าลูกหลานที่อยู่ทางไกล ถ้าไม่ได้ยินไม่ได้รับรู้รับทราบเลยก็เหมือนกับปิดหูปิดตามิดเจลี อย่างชักจะเกินไปอันนี้หลวงพ่อก็พูดพูดเล่าเล่าเก่าแต่พูดได้ยินจำได้แล้วก็ปิดหูไว้ก่อนนะอย่าฟังนะลูกหลานนะ พอลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาลูก น้องบริวารศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อมันมีมาก คนหนึ่งก็อยากจะรู้คนหนึ่งก็อยากอยากอยากจะฟัง คนหนึ่งก็เบื่อไม่อยากจะได้ยิน <laughs> มันมีหลายคนนะลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็พูดเป็นกลางๆพูดบ้างไม่พูดบ้าง พูดที่อยากจะฟังก็เงี่ยงหูฟังถ้าพูดได้ฟังแล้วเบื่อแล้วก็หยุดไปอย่าฟังนะ มันทำได้ทั้งนั้นละโลกนี้โลกหาได้นะลูกหลานนะ เนี่ยละอันนี้ก็เล่าเก่า ในงานเจดีย์ก็ไปได้เรื่อยๆลูกหลานเมื่อวานในท่านอธิบดี พัฒนาชุมชนมามาเยี่ยมเยียนวัดหลวงพ่อก็พาขึ้นไปชม ท่านก็ไปเห็น บริเวณที่เอาต้นไม้ออกต้นยางพาราออกแล้วก็ปลูกไม้เบญจพรรณ ขึ้นมาท่านก็เนี่ยท่านจะเอาอะไรพวก กาแฟกาแฟมาเสริมจะดีไหมก็ดีวะแล้วก็เลยจะนะจะหากาแฟ ต้นกาแฟบ้างต้นสะเหลาบ้าง มาปลูกในบริเวณ นี่แหละอันนี้คล้ายๆกับว่าหลวงพ่อถ้าพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาหลวงพ่อก็ขึ้นพาขึ้นไปดู พาไปดูเห็นท่านผู้ใดเห็นความขาดตกบกพร่องที่จะช่วยเหลือจุดไหนอย่างไร แสดงความคิดเห็น ก็เป็นประโยชน์ เพราะว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วไม่ใช่ของหลวงพ่อนะถ้าสร้างแล้วเป็นของหลวงพ่อคนเดียวผลประโยชน์ของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะไม่พูดอะไร อันนี้ไม่ใช่ของหลวงพ่อขึ้นไปแล้วเอาไปดูอันไหนที่มันขาดเหลือขาดตกบกพร่องนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ให้ช่วยๆกันดู ให้ช่วยกันคิดช่วยกันแต่งเติมให้มัน ดีให้สวยงามขึ้นมา เพราะมันเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน ให้ลูกหลานได้เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งการศึกษาของลูกของหลานต่อไปนานเท่านานนะลูกพ่อพูดเพียงแค่นั้นนะลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม ที่หลวงพ่อว่าออกพรรษานะ แต่ถึงยังออกพรรษาก็เถอะนะ เออเป็นเป็นเรื่องพิธีภายนอก แต่ข้อสำคัญพวกเราอย่าออกจากศีลจากธรรมเท่านั้นนะแต่โดยมากมันเป็นอย่างนั้นนะพวกขี้เหล้าทั้งหลายแหละนะ ในพรรษาเนี่ยงดเหล้าจะไม่กินเหล้า พอออกพรรษาแล้ว <laughs> ปล่อยไปทำในทางความ ทำที่สิ่งที่มันไม่ดี แต่ตามไม่จริง ในพรรษาเมื่อเข้าพรรษาแล้วก็ โอ้ใช่ ในขณะที่ในเข้าพรรษาเนี่ยการงดมันเป็นยังไง การงดความชั่วมันเป็นยังไง ได้สังเกตดูตัวเองไหมได้ใช้ปัญญากันกรองไตรตรองพิจารณาตนเองไหมสามเดือนที่เรางดจากสิ่งที่มันไม่ดี ในใจของเรา ได้เมื่องดแล้วก็ได้สังเกตดูใช้ปัญญาตรวจตราดูอันหนึ่งอยู่ข้างนอกอันหนึ่งอยู่ข้างใน อันหนึ่งเราปล่อยปละละเลยอันหนึ่งเรามีกฎกติกาอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากันเป็นที่ยอมรับของ ครอบครัวเป็นที่แล้วเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ วงศาคณาญาติสามีภรรยามากกว่ากัน เราก็น่าจะมาทบทวนดู ถ้าทบทวนดูเห็นว่าเออมันเป็นประโยชน์จริงสิ่งที่มันเลวมันชั่วสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ควรจะตัดออก ในการกระทำของเราในการคิดการทำการพูดของเรา เราควร จะหาเบน เบี่ยงเบนไปทางที่ดี <coughs> ควรจะสร้างจะสร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอสิ่งไหนที่มันดีเราก็ควรจะหาความดีเข้าสู่จิตใจไม่ใช่จะหาความชั่วนะ เราไม่ใช่จะหาความชั่วความเลวนะ สิ่งที่มันเลวมันชั่วจะไปหาเข้าใส่ตนเองลูกหลานนะ หาสิ่งที่มันดีสิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมในสังคม อยู่ในวงศาคณาญาติอยู่ในครอบครัวครอบครัวก็ร่มเย็นเป็นสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อกัน มี เเพราะว่าพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ ขวางหูขวางตาเขาไปหมดมันก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ ที่หลวงพ่อพูดอะไรก็ตามทำอะไรออกไปก็ตามหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจะ เย้ยหยันดูถูกเหยียดหยามนะลูกหลาน หลวงพ่อพูด เพื่อสร้างสรรค์ โดยมากเพื่อสร้างสรรค์ชุมชนสังคม คิดอย่างนี้ดีไหม <coughs> ทำอย่างนี้ดีไหมพูดอย่างนี้ดีไหม ถ้าไปทำไปคิดอย่างนั้นมันเบียดเบียนกันนะ มันทำร้ายทำลายกันนะ มันต้องมีเหตุมีผล ถ้ามันเลวมันก็จะทำยังไงได้มันเลว เราจะเอาไว้ก็ไม่ได้มันเลวจะทำยังไง เหมือนกับนิ้วเท้านิ้วมือและแข้งขาของเราเป็นแมลงอย่างนั้นอ่ะ <coughs> ถ้าเราเอาไว้มันก็จะทำให้ร่างกายส่วนอื่นเสียหาย เราถึงจะรักแสนรัก ในอวัยวะของเรา เราก็ต้องได้จำเป็นต้องได้ตัดทิ้งถ้าเรา ถ้าหากว่าเราชอบเรายังรัก ในอวัยวะของเราเราอยากจะอยู่อยู่ เว้นเสียแต่ว่าเราเอาเถอะตายก็ตายละ นะ มันเป็นเท่าไหร่มันเกิดมาแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันไปตาย ตายแล้วก็แล้วไป อันนั้นก็สุดแท้แต่นะ <coughs> แต่ถ้าเรายังยัง ต้องการอยากจะมีชีวิตอยู่ เป็นมะเร็งตรงไหนเราก็ต้องตัดทิ้งตรงนั้นนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะนะ เราการอยู่ด้วยกันถ้าคนไหนเลวคนไหนชั่ว ทำตนไม่ดีทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอารัดเอาเปรียบคนหมู่มากเกินไปเอารัดเอาเปรียบหมู่มาก ชนชุมชน มากเกินไปอันนั้นเราก็ต้อง กีดกันออกไปจับไปขังไว้ก่อน <laughs> จับไปขังไว้มันเป็นคนเลวนะเอาเอาเปรียบหมู่เกินไป ไม่มีน้ำใจ <coughs> ไม่มีเมตตา เอารัดเอาเปรียบเกินไป มันผิดนะ อันนี้เราก็ต้อง พูดตามตามเนื้อผ้า มันผิดก็ต้องว่าผิดนะมันถูกก็ต้องว่าถูกนะ แต่ที่ยังไงก็ตามการที่จะลง ลงนิคหะ การลงโทษกับคนอื่นมันต้องถี่ถ้วน ถ้าไม่ถี่ถ้วนกันเนี่ยนะ บาปกรรมจะตามสนองผู้ลงโทษเหมือนกันนะ เห็นไหม ในชาดกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายกตัวอย่างให้ฟัง อย่างพระเตมียะ เกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ขาดความใส่ใจกวดขาดความรอบคอบในคราวนั้น ตัดสินจัดสินคดีความ อ พอลูกน้องเอามาให้ก็ตัดสิน ไปหมดเลยด้วยอารมณ์ ผลที่สุดพอตายจากชาตินั้นนะ ลงไปอยู่อเวจีไปลงไปลงไปอยู่นรก แปดหมื่นปี <laughs> เห็นไหมแปดหมื่นปีนะลูกหลานแปดหมื่นปีในนรกยาวนานขนาดไหน ขนาดพระพุทธเจ้านั่นเนี่ยท่านบำเพ็ญ บารมีทั้งสามสิบทัศนะ ตามไม่จริงพระพุทธเจ้าเนี่ยตกนรกแต่ตกไม่นานไม่นานนะ ไปสวรรค์ก็ไปไม่นานเพราะเราจะต้องมาบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาเพื่อจะได้ ต่อเติมบารมีจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะตามตำราท่านว่าไว้อย่างนั้นนะ แต่ในพระเมเตมิยะเนี่ยตกนรกตั้งแปดหมื่นปียาวนานที่คงจะกรรมหนักพอสมควรนะ ก็ในเรื่องคดีความเนี่ยนะคือขาด ขาดการกลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผล เอาทิฏฐิมานะเอาความฉะใจของตนเองว่าบางครั้งนะ มันก็ตกนรก พอท่านเกิดมาท่านพ้นนรกมามาเกิดมาเป็นเตมีเตมีใบนะ เป็นเด็ก พอเกิดขึ้นมาแล้วก็พระเจ้าแผ่นดินก็รักลูก รักลูกชายเป็นผู้ชายรักลูก เวลาจะไปตัดสินคดีความ ท่านก็เอาเด็ก ลูกชายเตมีใบนะมานั่งอยู่ตรงพระเพา มานั่งอยู่บนตักนะพระเพา แต่ท่านก็ตัดสินคดีความอ้าวคนนี้เป็นไง คดีความอ้าวตัดสินประหารชีวิต เอาจำคุกตลอดชีวิต เอาปรับไหมเท่านั้นเท่านี้ ทีนี้ทาง ลูกชายที่นั่งอยู่บนพระเพานั้น โอ้โหตาย ข้าเนี่ยมาเกิดเป็นพระเจ้าเป็นนิดอีกแล้ว ระลึกชาติหนหลังได้อีกทีนี้ ว่าตัวเองไปตกนรกมาใหม่หมาดหมาดใหม่ๆตาย ข้าเนี่ย ออกจากชาตินี้ไปข้าเป็นพระเจ้าเป็นนิดอีกข้าจะต้องไปนรกอีกแล้ว ตัดสินคดีความเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> เห็นโทษเลย เออทีนี้ก็ เสียใจอย่างมากเลยจะกั้นใจตายแล้วงั้นเนี่ยไม่จะไม่จะไม่อยู่ จะไม่อยู่ ทีนี้ก็พระมารดา มารดาในอดีตชาตินะ เป็นเทวดาอยู่เสวตฉัตรของพระเจ้าแผ่นดิน เป็น เป็นเป็นเป็นมุมเป็น ลูกขะภูมิเทวดานะ แต่คนอื่นไม่เห็นนะ พระ พระมารดาอดีตพระมารดาเลยแสดงตนให้ปรากฏว่าลูกอย่าเป็นน้อยใจนะ เอาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ ลูกจะประสบผลสำเร็จถ้าลูกถ้าลูกอดทนนะ คล้ายๆกับว่า ไม่ร้องห่มไม่ร้องไห้ไม่แสดงอะไรงอแงอะไรทั้งหมด ทำตนให้เป็นใบ้ ทำตนให้เป็นใบ้นะนะ ลูกจะพ้นจากขีด อันตรายจะประสบผลสำเร็จ พอเปเตมียะผู้ได้รับทราบเท่านั้นนะจากนั้นมาท่านก็เลย อยากจะดื่มนมก็ไม่ไม่ร้องไม่ไม่ควรไม่ควงไม่แสดงอะไรเหมือนกับเด็กเป็นใบ้เป็นง่อยไปเลยทีนี้ ให้กินก็กินไม่ให้กินก็ไม่กิน เเวลาไม่ให้กินก็ นั่นระลึกถึงนรก อยู่ในนรกมันเผาไหม้จะไปหาอยากอะไรไม่เห็นมีอะไร เ, เวลาเขาจะเอา ช้างจะมาเหยียบมาทดลองทดสอบนะตกนรก เจียงดุร้ายกว่านี้ เขาจะเอามีดมาแทง นรกหอก หอกแหลนเหลาจึงแทงยาวกว่านี้ก็เคยแทงมาแล้วนะ เขาจะเอามดแดงมดอะไรมากัด ก็บอกว่า หอกแหลนเหลายิ่งยาวกว่า เขี้ยวกว่าปากของนกของของปวกของมดเหล่านี้ เขาจับไปตากแดด โอ้ ความแดดความแดดความร้อนก็จริงอยู่แต่สู้นรกไปไหนนรกไฟไฟนรกร้อนกว่านี้ <laughs> แต่มียะมีแต่เทียบถึงนรกทางนั้นมัน นี่แหละอันนั้นไข่ขาวนะชาวนั้นพระองค์เป็นเตมีเตมีใบนะอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง เพราะนั้นผู้ที่จะตัดสินคดีความที่จะหาโทษหาภัย ปักปำคนอื่นเขานะก็ต้องดูซะก่อนนะ กรรมจะตามสนองนะ ถ้าเราทำไม่ถูกนะ อย่างพระเมธอย่างพระเมเตมเตมีเตมีใบนั่นนะอันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานเป็น ตัวอย่างให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่มันไม่ดี จำทำลงลงไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีมันจะได้ผลตามสนอง ถ้าเราทำสิ่งที่มันดี คิดดีทำดี กรรมดีที่เราทำไปนะมันก็ตามสนองเหมือนกันไม่ไม่ไปไหน มันมาหาคนมาหาผู้ที่กระทำนั่นแหละ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะเพราะนั้นพวกเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ลูกศิษย์พุทธะ ก็ให้จงตั้งตนเป็นคนดีนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ตั้งตนเป็นคนดีคิดดีทำดีมีศีลห้านะศีลห้าเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่บ่งบอก ที่พระพุทธเจ้ารับรองรับประกันเลยว่าคนที่มีศีลห้านั่นนะไม่ตกนรก ไม่เกิดเป็นสัตว์ที่ไร้ฉาน มีแต่ไปสู่สวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วไปสู่สวรรค์ได้ทั้งนั้น สีเลนะสุขติงยันติ ผู้จะไปสู่ความสุขความเจริญได้เพราะศีลสีเลนะสุขติงสีเลนะโภคสัมปทา ผู้จะมีโภคสมบัติได้ก็ต้องศีลคุ้มครอง เป็นผู้มีศีลเป็นคนดีนะพูดง่ายๆสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้จะไปสู่นิพพานได้ก็ต้องเพราะต้องศีล ศีลนี่แปลว่าส่งถึงนิพพานนะลูกหลานนะ คุณงามความดีเนี่ยส่งถึงนิพพานว่างั้นแหละ <laughs> ถ้าเป็นความเลวความชั่วเนี่ยส่งลงอเวจีมหานรกนะ โลกันตานรก ความชั่วความชั่วมันส่งลงไปทางนั้น ความดีมันส่งขึ้นไปสวรรค์ ไปส่งสวรรค์นิพพานความดีนะ เพราะฉะนั้นพวกเรา จะทำยังไงเราจะไปในทางดีและทางเลวเลือกได้ทั้งสองทางนะลูกหลานนะ อย่างหลวงปู่จามว่านะนรกก็ยังไม่เต็มสวรรค์ก็ยังไม่เต็ม ถ้าใครจะเลือกเอานรกก็ได้นรกก็ยังว่างอยู่ ยังพองอยู่ยังพร้อมที่จะไปได้ สวรรค์ก็ยังไม่เต็ม <laughs> มันไม่เหมือนมนุษย์โลกมนุษย์โลกบางทีมันเต็มมันแน่นนะ แต่สวรรค์กับนรกนะ มันยังมันยังว่างทั้งสองอย่าง เพราะนั้นพวกเราจะเลือกเอาเลือกเอาสวรรค์หรือเอานรกนะ เราเป็นมนุษย์เกิดมาในภพพุทธศาสนาเป็นแดนกลางนะลูกหลานนะ เราเป็นแดนกลางไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้ มันเป็นทางสองแพร่ง ไปทางดีก็ไปทางเร็วก็ได้นะเรายืนอยู่ในตรงกลางนะ เพราะนั้นเราควรจะเดินไปในทาง ไปทางที่ดีไปทางขวาไปสู่มรรคผลนิพพาน ทางเร็วทางชั่วจะไปเดินนะลูกหลานนะ เอารับพรนะทีนี้นะหลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะรับพรรับศีลรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานเตอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา